วันนี้ได้พูดถึงพุทธานุสติกรรมฐานแล้วก็พอพูดถึงนิมิตถึงนิมิตของฌานคือนิมิตอย่างพระพุทธรูปถ้าเรามองเดียวสีเสเหลืองเอความจริงถ้าดูไปดูไปพิจารณาไปเห็นภาพไปในที่สุดถ้ายังเป็นสีเหลืองอยู่ยังถือว่าเป็นอุปจาระสมาธิเบื้องต้น ต่อไปต่อไปสีเหลืองจะคลายทีละน้อยละน้อยละน้อยคลายไปหาขาวจนทั้งขาวผ่องใสจริงๆจ,จริงที่ว่าเต็มอุปจารสมาธิแล้วก็ในตอนนั้นตามหลักปรีบัติท่านด้ฝึกกำลังใจว่านึกถึงภาพพระวุทธรูปให้อยู่สูงขึ้นไป ภาพพุทธรูปก็จะสูงให้ไปอยู่ทั้งซ้ายอยู่ทั้งขวาอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังจะเป็นไปตามนั้นเรานึกขอรัตนาคอภาพพุทธรูปใหญ่ขึ้นภาพจะใหญ่ขึ้นตามต้องการคอยนึกให้ภาพเล็กลงภาพก็จะเล็กลงตามต้องการอย่างนี้ชื่อว่าเต็มกำลังของอุปจาระสมาธิคำว่าอุปจาระสมาธิก็คืออุปจารชาน คำมาอุปจาระฌานก็คือหมายว่าใกล้จะเข้าถึงฌานสมาบัติแลวต่อไปถ้าภาพวัตรูปนั้นกลายเป็นแก้วเป็นแก้วใสทั้งองค์อย่างนี้เป็นฌานแต่อย่าลืมว่าการทรงสมาธิก็ดีการทรงฌานก็ดีจะอยู่ไม่นานนักสักประเดี๋ยวเดียวภาพก็จะเคลื่อนก็จะหายไป ตอนนี้การที่ยะทรงฌานทรงสมาธิได้ดีจริงๆต้องมีการฝึกเป็นพิเศษเขาฝึกการตั้งเวลาอย่างสมัยก่อนถ้าไม่ได้ใช้ในาฬิกาไ <c oughs> ม่ได้ใช้ในาฬิกาปลุกท่านใช้เอาสตังเข้าไปติดเข้าี่เทียนแล้วก็จุดเทียนหลับตาภาวนาน,นึกถึงภาพอะไรก็ได้ตามตามตามกรรมฐานนั้นๆ แต่ว่าติดใกล้ๆก,ก่อนแต่เมื่อเทียนหลน่นเต้งสสดงหล่นออกมาแสดงว่าเทียนไหม้ไปถึงสตังแล้วก่อนที่เทียนจะไหม้ไปถึงจะพยายามควบคุมําลังใจไม่เคลื่อนไปที่อื่นให้ทรงอยู่ในส่วนเขาสมาธิการทำอย่างนั้นก็ไม่เยวัน่นชวงวันต้องทำกันหลายๆวันให้จิตชินการติดเทียนใกล้ๆอย่างนั้นต้องทำจนชินในที่สุด ม่นนั่งเริ่มนั่งปับ๊บจิตจับสมาธิได้ทันทีทรงตัวและก็ไม่เคลื่อนไปไหนจนกว่าไฟจะไหม้เทียนไปถึงสตางสตัาง,งหล่นต่อเมื่อมีความจำนานมากขึ้นเขาอยับให้ยาวลงมาตามลำดับสะนั้นเวลานี้เราจะใช้เวลาตั้งตั้ง,ต,งตั้งชนีกาตั้งเวลาก็ได้การทรงสมาธิต้องฝึกเป็นพิเศษ แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็อยาขอพูดถึงอกอาการของอุปจาระสมาธิคำและสมาธิประการตั้งใจตั้งใจนึกถึงพระพุทธร,รูปเป็นพุทธานุสติตั้งใจเห็นสีพระพุทธร,รูปเป็นสีเหลืองเป็นเกสินเรียบิตะกะกสินตั้งใจรู้ลมให้ใจเข้าออกด้วยอ,อนาปานุสติ การตั้งใจก็สุดแล้วแต่กำลังใจจะทรงได้นานหรือไม่นานต่อมาการตั้งใจได้ระยะเวลาเล็กน้อยอย่างภาวนาก็ดีพิจารณาก็ตามแล้วรู้ลมหายใจเขาออกก็ตามใช้เวลาได้เล็กน้อยจิตก็เคลื่อนไปอย่างนี้ท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิพอ,อสมาธิมีกำลังสูงขึ้น มีการเอิบอิ่มมีความปลื้มใจมีความเต็มใจไม่อิ่มในเบื่อในการทำอย่างนี้เข้าถึงเขตอุปจารสมาธิพอถึงอุปจารสมาธิคือสมาธิเฉียดชานถ้าตามลักษณะการปฏิบัติเียว่าปีติปีติแปลความอิ่มใจเกิดขึ้น การถึงปีตินี่จะมีความเอิบอิ่มใจไม่อยากอิ่มไม่อยากเบือ่อไม่อยากเลิกอยากจะทําเรื่อยๆตั้งใจทําสมาธิมอะไรก็ได้เหมือนั้นบางทีทํางานทําการอยู่มือกําลังทํางานใจเริ่มตั้งสมาธิขณะทํางานสมาธิก็ทรงตัวแต่อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะักก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าการเข้าสมาธิได้เร็ว การเข้าสมาธินั้นท่าเร็วเท่าไรก็ยิ่งดีอย่างนี้เอว่าเข้าถึงปีติพอเข้าถึงปีติแล้วขอันรดาท่านพุทธบริษัททุกคนควรจะทราบว่าอาการเขาปีติจริงๆนะัมีห้าอย่างเรือาการเขาปีติที่ก็มีหลายคนที่มีความไม่เข้าใจ พอถึงอาการของปีติเข้าบางคนก็หนักใจบ้างทุกใจบ้างคิดจะเป็นอะไรอยากจะเลิกเสียบ้างอยากจะทำให้ใครตัวบ้างความจริงถ้าสมาธิถึงตอนนั้นมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าอาการของปีติก็เป็นไม่เหมือนกันทั้งหมดทุกคนบางคนก็สัมผัสอย่างเดียวบ้างบางคนสัมผัสสองอย่างสามอย่างบ้างอาการของปีติจริงมีห้าอย่างก็มีพวก มีพวกปรัถนาพุทธภูมิเข้าไปถึงขั้นสูงจึงจะผ่านปีติทั้งห้าอย่างอาการเขาปีติอันดับแรกก็คือหนึ่งขนพองสยองเกล้าวในกระไมายความว่าขณะที่ภาวนาอยู่สักครู่หนึ่งประเดี๋ยวหรือประเดี๋ยวเดียวกว็าตามจะมีอาการขนลุกสู่ซาทั้งตัวแต่จิตใจเริ่มไปสุขมากขึ้น อาการอย่างนี้แปลการก็ปีติตอนที่หนึ่งจะใน,นบรรดาญ,ญาโยมและท่านผู้รักปฏิบัติทุกท่านจะเพิ่งทราบว่าเวลานั้นอาการคนลุกสู้เราเกิดขึ้นเขาตามแต่ว่าจิตใจจะมีความเป็นสุขมากสมาธิจะทรงตัวมากให้ทราบว่านั่นแปลการของปีติไม่ใช่อาการผีหลอก บางคนก็เข้าใจว่ามบีอยการผิดปกติอยาใหก้อาการนั้นเลิกไปแต่ถ้าว่าถ้าอาการเขาสมาธิยังทรงอยู่ขณะนั้นลำดับนั้นอาการนั้นก็จะปรากฏอยู่เวลาที่จะเรียนสมาธิแต่เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็จงอยาวใจครับไปบังคับเพราะนั่งปับ๊บอาการอย่างนั้นยังไม่ปรากฏก็คิดอยากจะให้มันปรากฏอันนี้หิดฟุ้งส่้นใช้ไม่ได้ ใจจงอย่าสนใจในมันอาการจะปรากฏหรือไม่ปรากฏก็ตามเรามีหน้าที่รู้ลมให้ใจเข้าออกมีหน้าที่รู้คำภาวนาก็ตั้งใจจับยิดลมให้ใจเข้าออกจับที่คำภาวนาในขณะที่จิตเข้าถึงปีติตอนนี้เป็นอุปจาระฌานจิตเริ่มเป็นทิพย์ตอนที่จิตเป็นเริ่มเป็นทิพย์ดีอาจจะมีภาพปรากฏ ทางใจแต่ว่าเราคิดว่าเป็นทางตาบางท่านเห็นภาพสีเขียวบ้างสีแดงบ้างสีเหลืองบ้างบางทีก็เห็นภาพเป็นพระพุทธเจ้าลอยมาบ้างพระรูปลอยมาบ้างเห็นเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นวิมานบ้างภาพทั้งหมดที่ปรายกฎในพระวจิตเราเริ่มเป็นทิพย์ แต่ได้ว่าภาพที่ปรากฏขึ้นนี้จะมาแป๊บเดียวก็หายไปทุกคนยังอย่าสนใจในภาพความจริงที่หายไปในะภาพของไม่ได้หายที่หายไปคือกําลังใจเราเห็นภาพเขาเกิดความตกใจจิตสะดุดลดจากสมาธิส่วนนั้นต่ํำลงมาก็ไม่สามารถจะเห็นได้ อารมณ์ใจที่ไปทิพย์ก็มีอยู่จุดเดียวเฉพาะอุปจารสมาธิฉะนั้นขอทุกคนเมื่อปลายกุภภาพอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นจงอย่าสนใจในภาพเอาจิตเข้าหันก็มาจับรู้ลมหายใจเข้าออกภาวนาไปตามเดิมให้สังเกตว่าถ้าจิตเรายังทรงตัวระยะนั้นมีสมาธิระยะนั้นภาพจะยังอยู่ ถ้าจิตเซนสมาธิลดต่ำลงมาภาพจะหายไปตอนนี้ก็มีความสำคัญในคนบ้ากับต,ตอนนี้ก็มากถ้าติดในภาพเคยเห็นภาพสวยสดงดงามก็เริ่มติดใจในภาพในตอนวันหลังๆเริ่มปฏิบัติใหม่ตั้งใจนึกอยากจะเห็นภาพมันก็ไม่เห็น ในเมื่อไปเห็นก็มีความระันยนหมั่นเพียนมากขึ้นนั่งนานเข้าปฏิบัตินานเข้าไม่พักไม่พอรอยากเห็นภาพมันก็ไม่เห็นในที่สุดกินไม่ได้นอนไม่หลับเกิดอาการความกลุ่มเป็นโรคประสาทอันนี้ต้องระวังเรามีหน้าที่อย่างเดียวต้องไม่สนใจในภาพให้การอยากในจิตฟุง้งซ่านต้องสังเกตให้ดีว่าภาพที่เราจะพิงเห็น เป็นไอการที่เราไม่ต้องการอะไรเลยเป็นในการที่เราต้องการรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนาเมื่อจิตรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกรู้เฉพาะคำภาวนาตัวเวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมใจก็เริ่มเป็นทิพในเมื่ออารมใจเริ่มเป็นทิพก็สามารถเห็นภาพที่เป็นทิพได้ยินเสียงที่เป็นทิพได้ตอนนี้ตระาวง นอาการของปีติที่สองคือ,อน้ำตาไหลปีติขั้นที่สองถ้าพากวดกับใครอย่างนี้จะมีน้ำตาไหลเพราะเริ่มทำสมาธิจิตเริ่มเป็นสุขเข้าถึงจุดนี้แล้วน้ำตาจะไหลแต่บางคนมีปีติทรงตัว เมื่อเลิกจากจเจริญสมาธิไปแล้วไปคุยกับใครเข้าจิตเกิดความปลื้มน้ำตาไหลบางคนมารายงานบอกว่าร้องไห้แต่ความจริงไม่ใช่ร้องไห้ร้องไห้นี่เป็นอาการของการเสียใจและดีใจเกินไปเสียใจเกินไปจึงร้องไห้แอาการอย่างนั้นเป็นอาการก็ปีติกรรมฐานคือความอิ่มใจ ฉ็นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายถ้าอาการอย่างนั้นปรปากฏขึ้นมันยันน้ำตาจะไหลก็ปล่อยให้มันไหลไปจืรว่าขณะที่ขนลุกสู้ท่าก็าตามน้ําตาไหลก็ตามเวลานั้นจิตเป็นสุขคือเข้าถึงปีติมาถึงปีติก็เข้าสุขเป็นอาการใกล้จะถึงฌานตอนนี้อาการที่สของปีติก็มีการโยกโครงร่างกายโยกโครง เวลาเริ่มทำสมาธิพอจิตใจเริ่มจะใช้งานได้เพราะเริ่มเข้าทุกปีติปีติมีกำลังสูงขึ้นร่างกายจะโยกไปโยกมาโยกข้างหน้าโยกข้างหลังบางทีโยกไปหัวใก,กล้จะถึงพื้นแต่มันก็ไม่ล้มมันก็เงยไม่ได้เองละโยกซ้ายโยกขวาเป็นตน้นอาการอย่างนี้ก็มีหลายหลายคน ที่มีความเข้าใจว่าเกิดอาการวิปริตวิปริตกับร่างกายอยากจะให้เลิกความจริงไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นในเมื่อขณะใดท้าจิตเข้าทั้งปีติส่วนนี้แล้วจิตมีความเอิบอิ่มจิตมีความสุขเข้าถึงขั้นที่สี่ของวัฏโมฌานกำลังจะเข้าวัฏมฌานอยู่เป็นความดี ก็ไม่ต้องวีตกไม่ต้องกังวลว่าร่างกายไปโยกไปโยกมาโยกมาโยกไปยังไงก็ช่างของมันเพราะการเจริญกรรมาฐานเราต้องการอย่างเดียวคือจิตเป็นสุขคําว่าจิตเป็นสุขหมายความเวลานั้นกิเลสไม่ยุ่งกับจิตจิตห่างจากกิเลสเมื่อจิตห่างจากกิเลสกังวลมันก็ไม่มีมีลมความสุขร่างกายเปยังไงก็ช่าง ถ้าปีติก้าวสูงขึ้นไปอาการโยกทางร่างกายจะไม่มีหรือว่าถ้าจิตลดลงจากปีติส่วนนี้อาการโยกก็จะไม่มีเหมือนกันฉะนั้นถ้ามีอาการโยกไปโยกมาโยกทางร่างกายก็ปล่อยไปตามเรื่องคุมใจไว้ทรงตัวอาการทรงใจคุมใจทรงตัวสังเกตว่าขณะนั้นถ้ายังมีความเออบ่มอยู่มีความเพิ่มใจแปลงการเขาปีติ ถ้าเวลานั้นพร้อมๆกับความอิ่นใจเกิดความสุขอย่างยิ่งยอดยิ่งเป็นความสุขที่เราไม่เคยไม่เคยพบปฏิการก่อนอย่างนั้นเข้าเที่ยวสุขของกรรมาฐานใน,นปฐมไม่ชานและต่อไปก็อาการของปีติข้อดีสี่นี่เี็กันว่าเพ่งคาปีติปีติข้อดีสีน่นี่ถ้าตามแบบท่านบอกว่าจะมีการตัวลอยขึ้นบรรยากาศ แต่ส่วนที่ปฏิบัติจริงๆจะเต้นฟึงปังคง,งคลางคล้ายๆกระปุกพระบางรายก็มีการยืนขึ้นบ้างทำท่านนูน้นทำท่านี้บ้างแต่ว่าจิตเป็นสุขจิตมีความเอ,อิบอิ่มจิตมีความมสุขมากและบางท่านเหมือนดั่งแล้วพระจิตทรงตัวในด้านนี้ก็ตัวลอยขึ้นบนอกากาศถ้าตัวลอยมันก็ลอยสูงตามกำลังยัง อย่องวิหารนี่มีเพดานถ้ามันลอยสูงขึ้นไปศีรสายไปกระทบเพดานมันจะกระทบเบาๆมันก็อย่าลอยกลับมันดั่งที่เดิมตามเดิมมันจะไม่ไปไหนอ,อาการนั่งก็จะทรงตัวเหมือนเก่าทุกอย่างร่องรอยเดิมจะไม่ขาดอาการเต้นเมื่อปลุกพระก็ดีในการตัวลอยเมือ่อากาศก็ดีเป็นเป็นปีติที่สี่เขาเรียกว่าเป็นคาปีติ นี่ถ้าอาการเป็นอย่างนี้จิตมันก็เป็นสุขมากขึ้นขอจงอย่าอย่าอย่าคิดว่าอยากจะเลิกจากมันก็ลปล่อยมันไปถ้าจิตสูงขึ้นไปก็าอาการนี้ก็จะหมดจะยังดจะเลิกไปต่อไปก็เป็นอาการข้อปีติที่ห้าที่เรียกกว่าพระนาปีติ <c oughs> อาการปีติที่ห้านี้อันดับแรกจะมีความรู้สึกว่ามีความสดชื่น เป็นพิเศษร่างกายย้สึกว่าร่างกายใหญ่จะสูงขึ้นหน้าตาจะใหญ่ขึ้นหน้าตาจะใหญ่ใจจะสูงเป็นความรู้สึกนะถ้าก็ยังมีเหมือนแค่แค่ลมออกจากร่างกายริ้ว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 กายจะเบาคร้บพิธีหน่อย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 ,นอยในที่สุดถ้าถึงที่สุดก็กรรมฐา,านการปติกรงนี้จะมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่เหลือเลย ทางร่างกายจะไม่มีความรู้สึกเลยจะมีรู้ความรู้สึกตัวหน้ากับหัวมันโตใหญ่เป็นพิเศษแต่ก็จะมีความสุขอย่างยอดเยี่ยมจิตจะมีความปราบเพลื่มจิตจะมีความสุขมากอาการอย่างนี้แปลการเขาปีติที่ห้าที่เรียกว่าปรณาปีตินนี้มาขอบรรดาญาโยมพระริษัทรับฟังอีกทับทกตัวีกครั้งหนึ่งว่าการของปีติที่ห้าคืนหนึ่ง ขนพองสยองกล้าวคือขนลุกสู้สาสองน้ำตาไหลาสามร่างกายโยกโครงสี่ตัวลอยขอึ้นบรรากาศห้าการราบส่านเนเป็นนั้นว่าปีติทั้งห้าอย่างนี้ก็จะไม่ปรายฏวาแก่ทุกคนทั้งห้าอย่างเว้นไว้แต่ว่าท่านผพนั้นจะเป็นนักปฏิบัติเพื่อปรารถนาพุทธภูมิ และก็เป็นพุทธภูมิขั้นสูงใกล้บารมีเต็มจะต้องผ่านปีติทั้งห้าอย่างนี้เพราะพุทธภูมิเป็นหลักวิชาครูจำเป็นต้องไปสอนคนอื่นฉะนั้นอะไรจะมีบ้างต้องกระทบหมดเมื่อการทั้งปีติทั้งห้าอย่างได้คุมก,กำลังใจแบบสบายอย่าสนใจกับอย่างอื่น อย่างนี้ถ้าเข้าถึงปีติจิตก็จะเข้าถึงฌานไปเป็นของง่ายแล้วใกล้มากพอจิตเข้าถึงปีติคือมีความอิ่มใจสังเกตให้ดีนะหลังจากนั้นไปอารมณ์ก็จะมีความสุขอารมณ์มีความสุขยอดเยี่ยมจุดที่อารมณ์มีความสุขขึ้ยอดเยี่ยมจิตก็จะม,มีการทรงตัวไม่นึกถึงอาการภายนอก นอกจากคำภาวนารือลมรู้ลม,ม,ม,มให้ใจเข้าออกหลังจากนั้นจิตจะเข้าสู่ระดับของฌานปฐมฌานถ้าจิตเข้าสู่ระดับของปฐมฌานก็สังเกตได้ว่าหูเราดินเสียงภายนอกทุกอย่างอย่างเวลานี้อย่างนกร้องนอกร้องเราได้ยินคนพูดเราได้ยินเขาร้องรำทำเพลงเราได้ยินแต่ว่าเวลานั้นทั้งหมดระหู หูได้ยินแต่ใจไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้แปลการของปมชาญถ้าท่าหรบบท่าหท่าบการแนะนำกรรมฐานทั่วไปก็ยุติแต่เพียงเท่านี้นะต่อนนี้ไปก็ขอแนะนำเรื่องการปฏิบัติเรื่องมโนยิธิที่พูดมาเมื่อกี้นี้เป็นกรรมฐานทุกระดับทั้งสี่หมดจะต้องมีอาการเหมือนกันต้องรับรู้รับทราบไปก่อน สำหรับมโนยิธิที่บรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติเวลานี้เป็นหมวดที่สามของกรรมฐานที่เรียกว่ามโนยิธิแปลว่าบีริษทางใจการปฏิบัติระดับแรกก่อนจะภาวนาพอะญาติโยมทั้งหมดตั้งใจแผ่เมตตาไปในะจักรวาลทั้งปวงทั่วจักรวาลทั่วโลก ให้มีความรู้สึกตังกำลังใจว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนสัตว์ทั้งโลกไม่มีสัตว์ตนใดไม่มีบุคคลตนใดที่เราจะเป็นศัตรูกับเขาถ้ามีกำลังใจคิดนี้อารมณ์ใจใจะเป็นสุขในเมื่ออารมณ์ใจเป็นสุขแล้วหลังจากนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนตั้งใจรู้ลมไม่ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวก็รู้ให้ใจออกยาวก็รู้ให้ใจเข้าสั้นก็รู้ให้ใจออกสั้นก็รู้เอาแค่รู้ <c oughs> หลังจากนั้นก็เริ่มคำใช้คำภาวนาควบคู่กันไปคำภาวนาก็มีความสำคัญเพราะเป็นเครื่องโยงใจคิด กำหนดให้ทราบว่าเราจะมีสมาธิแลือไม่มีสมาธิขณะที่รู้ลมห้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกเราเรียกกันว่าอนาปานุสติกรรมฐานถ้าหากว่าพอร,รู้คำบรรณาด้วยคำบรรณาก็คือใช้คำบรรณาวา่าวนะมะพาทะใช้คำบรรณาสี่คำให้ใจเข้านึกวา่านะมะให้ใจออกนภาทะ เวลาที่จิตเข้าไปรู้ลมหายใจเขาออกต้นฉอจงอยาบาังคับอารมณ์ใจอย่าบังคับร่างกายเพราะร่างกายให้ใจแรงก็ตามให้ใจสั่นเบาก็ตามปล่อยไปรเรื่องของร่างกายถ้าเอาใจถ้าไปบังคับร่างกายว่าให้ใจเบาเกินไปเรารู้น้อยให้ใจแรงแรงยานี้จะเหนื่อยผิดจิตฟุ้งซ่าน รวมความว่ารู้ลมหายใจเข้าออกพร้อมคำภาวนาควบคู่กันไปให้ใจเข้านึกวันนะมะจะเอาเนื้อพระทะนี่การเจริญกรรมฐานบทนี้จะต้องได้ทิพยานก่อนคำว่าทิพย์ุยานไม่ได้แปลว่ลูกตาเป็นทิพย์คำว่าทิพยานหมายถึงความรู้สึกทางใจใคล้ายตาทิพระยานนี่เปลววารู้ แล้วพาเรามีร่างกายเนื้อเรามีตาเป็นทิพย์ไม่ได้ในเหมือนเทวดานางฟ้าด้วยปุ่มถ้ามีร่างกายเป็นทิพย์ถ้ก็มีตาเป็นทิพย์ได้ <c oughs> คําว่าทิพย์กุยานใะเกิดนี่ไม่ได้เกิดระหว่างภาวนาจอไม่เกิดระหว่างรู้ลมหายใจเข้าออกจะเกิดขึ้นต่อเมื่อจิตว่างจากกิเลส มันอาจจะว่างโชคคราวเลิกแล้วกิเลสเกาะใหม่ก็ไมเ่เรื่องของร่างกายเรื่องของจิตใจแต่ตอนปฏิบัติให้มันว่างจากกิเลสขณะได้ทานเวลานั้นจิตสะอาดจ,จากกิเลสน้อยความเป็นทิพย์ก็เกิดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกแต่จิตไม่เห็นภาพการเห็นภาพป็นจิตเห็นนะไม่ใช่ตายเห็นถ้าความจิตสะอาดจากกิเลสไปกลาง จิตจะเห็นภาพแต่ว่าเห็นภาพไม่ชัดเจ็ดจิตมีความรู้สึกเต็นภาพไม่ชัดเจนนะักถ้าจิตสะอาดถึงที่สุดจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพมากถ้าต้องการให้จิตสะอาดไวๆจิตสะอาดมากๆก่อนภาวนาขบันดาญาโยมพุทธบริษัทหาทางตัดกังวลในร่างกายเสียก่อน ใหมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับเรามันมาจากร่างกายตัวเดียวความหิวเป็นทุกข์เพราะเรามีร่างกายถ้าไม่มีร่างกายเราก็ไม่หิวความหนาวเกินไปร้อนเกินไปเป็นทุกข์ก็เพราะมีร่างกายถ้าไม่มีร่างกายเราก็ไม่หนาวไม่ร้อนความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์กัเพราะว่าเรามีร่างกาย ถ้าไม่มีร่างกายความปวดไข้ไม่สบายก็ไม่มีความปรารถนาไม่สมหวังเกิดขึ้นเพราะเรามีร่างกายความตายเกิดขึ้นเพราะมีมร่างกายก็รูมความว่าความทุกข์ทั้งหลายแหล่ที่ปรากฏกับเราก็คือมีร่างกายถ้าเราต้องการความสุขก็ต้องพยายามปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ที่พระใชยเป็นวิปัสนาญาณแต่ความจริงก็ใช้เปราสกุลผีว่าริจาวาสังขาราแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปยารรยจะทำจะทำนิโนเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปอุป,ปัชิตวานิรุชันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเตสังบูปะสโมสุขโขการเข้าไปสงบกายนั่นเชี่ยวเป็นสุข ่นก็หมายความถ้าเราต้องการความสุขจริงๆในพ้นจากความทุกข์ก็ต้องเป็นคนไม่มีร่างกายคนไม่มีร่างกายจะมีได้อย่างไงก็มีได้เฉพาะหนึ่งเราตัดกิเลสที่เป็นสมุทเฉษประหารโดยเฉพาะอย่างนี้เป็นอย่างยิ่งเวลานี้เราจะไม่ห่วงร่างกายร่างกายจะปวดจะเมื่อยไปเรื่องเป็นธรรมดาขางร่งกายร่างกายจะแก่เป็นธรรมดาของร่างกาย ทางได้ธรรมดาร่างกายจะป่วยไข้ไม่สมบายเป็นธรรมดาของร่างกายร่างกายจยตายเป็นธรรมดาของร่างกายในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องแก่แก่ก็มีป่วยพสัสธุกรมีตายต่อจากนี้ไปเมื่อร่างกายนิสลายตัวไปไหรเราต้องการจิตจุดที่มีความสุขใหญ่มีความสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์ก็คือะณิพาน์หลังจากนั้นจิตใจขขงบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะมีความสุข อารมณ์จะสะอาดจะกิเลสแล้วก็เริ่มภาวนาภาวนาให้ใจเข้านึกวันนะมาใ,ใจออกในวาทะถ้าเป็นอย่างนี้นะเวลาที่จะใช้กำลังทิปกุญ,ญานจริงจะมีสภาพแจ่มใสมากในตันนี้เวลาว,วิธีเวลาปฏิบัติเมื่อบรรดาลพพุทธบริษัทเริ่มปฏิบัติตั้งวงกับปฏิบัติ ต่ดับแรกผู้แนะนำจะให้แนะนำให้ภาวนาประมาณ10บนาที <c oughs> หลังจากนั้นแล้วก็จะมีคนเข้าไปแนะนำขณะที่มีคนเข้าไปแนะนำนั้นขอบนรดาตท่านพุทธบริษัททุกคนถ้ามีคนไปนั่งข้างหน้าก็ดีหรือไปนั่งกลางวงก็ตามขอเวลานั้นทุกคนเลิกจากภาวนาทันทีไม่ต้องภาวนาแล้วเลิกจากการรู้ลมหายใจเข้าออก ปล่อยใจตามสมบายแต่เอาใจเข้าไปรับฟังคำแนะนำของผู้แนะนำผู้แนะนำาจะแนะนำในการตัดกิเลสขณะนั้นเขาจะแนะนำในธรรมะในด้านของการตัดกิเลสเห็นโทษของกิเลสขณะที่เราตั้งใจฟังคำแนะนำอยู่เวลานั้นใจของทุกคนจะว่างจากกิเลสอารมณ์เป็นทย์จะเกิดขึ้น ต่อมาเมื่อผู้แนะนำเห็นว่ามีความเป็นทิพย์เริ่มทรงตัวเขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบา้างท่านก็ถามอย่างนี้ให้ทุกคนรู้ใช้ยอมรับทับถีกำลังใจเป็นสำคัญให้ถือความรู้สึกเป็นสำคัญท่านก็ถามว่ามีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้างถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีอย่ายั้งตัว ไม่ต้องกลัวผิดเพราะลมที่มีความรู้สึกแรกจะตรงตามความเป็นจริงเสมอแต่ก็ถามว่าท่านที่อยู่งหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้ามีความรู้สึกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามนั้นถ้าว่าเวลาที่ฝึกกรรมฐานพระเอเรเทวดาดีนางฟ้าก็ดีพรมก็ดีพระก็ดีท่านมาสงเคราะห์มากแล้ก็ท่านก็ถามว่าท่านเมือนนั้นแต่งตัวสีอะไร ถ้ามีความรู้สึกยังไงตอบตามนั้นแต่นนี้หากว,ว่าบังเอิญท่านที่ได้สมาธิมีความเป็นทิพย์แจ่มใสท่านมีความรู้สึกกะระเพาะก็เห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมากแต่คนที่ได้มีจิตสะอาดเล็กน้อยปานกลางจิตจะมีขนะมีความรู้สึกจิตจะเห็นภาพไม่ชัดนักถ้าท่านมีจิตสะอาดน้อยจิตมีความรู้สึกแต่มเม็นภาพให้เชื่ออารมณ์ของจิต ถ้าต่อไปครูก็อาจจะแนะนําให้ตัดกิเลสอีกครั้งหนึ่งเพื่อความสะอาดของจิตยิ่งขึ้นหลังจากนั้นเขาจะพาไปสวรรค์ทัานดาวดึงสถิวโลกไปที่พระจุฬามุนีจจดีิสถานอันเป็นสถานที่ธรรมสก,กายพระเทวดาด้วยกรมแล้วก็ใตที่นั่นท่านจะพบพระพุทธเจ้าพระระหันพรมเทวดา หลังจากท่านถ้ามีกําลังใจแก่กล้าเขาก็จะพาท่านปฏิพานนี่เฉพาะท่านี่ฝึกใหม่นะท่านจะฝึกเกา่าเขาจะพาท่องเที่ยวไปในพบต่างๆเพื่อการซักซ้อมสมาธิอรบรรดาญาติโยมพทธบริษัททุกคนเวลานี้ก็หมดเวลาที่จะคุยตอนนี้ไปเขาทุกท่านตั้งใจสมาทานสินสมาทาน,นกรรมฐาน